นี้เราก็เข้ามาที่สู่เซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับผมให้ทุกคนนะครับกรอกรหัสผ่านนะครับก็คือเราจะกรอกรหัสผ่านเป็นของตัวเองนะครับผมหลายคนถามมานะครับว่ากรอกรหัสผ่านรหัสผ่านคืออะไรนะครับก็คือรหัสของเรานะครับที่เราจะต้องเข้าเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมอันนี้พี่จะกรอกไปนะครับ ยาวๆเลยนะครับผมอาจจะกรอกสั้นๆก็ได้นะครับ ทุกคนนี่นะครับ นี่ครับผมจะกรอกไปยาวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็มาเลือกเพศนะครับแล้วก็ผู้หญิงผู้ชายแล้วก็เลือกเป็นผู้ชายนะครับ แล้วก็จะใส่วันเดือนปีเกิดนะครับผม วันเดือนปีเกิดนี่ก็ ใส่ตาม OC แล้วนะครับ ใส่ตาม IC นะครับผมไม่ได้ใส่ตาม OC นะครับเราก็กดใส่วันเดือนปีเกิดของเราไปแล้วก็กดตรงนี้คำว่าแก้ไขนะครับแล้วก็กดเสร็จสิ้นไป นี่นะครับเลือกเลยนะครับยืนยันนะครับทุกคนเห็นว่ามันจะมีโค้ดให้เราใส่นะครับผมอย่าลืมใส่โค้ดกันด้วยนะครับหลายคนนะครับยังไม่รู้นะกดออกกดอะไรอย่างเงี้ยคือตกลงไม่รู้นะครับก็ให้ทุกคนนะครับกรุณากรอกโค้ดตามนี้นะครับผมปาร์ตี้นะครับแล้วก็กดเป็นภาษาอังกฤษนะครับนี่นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะไม่ใช่ภาษาไทยนะครับทุกคนนี่นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับที่เขากำหนดไว้ให้นะครับ นี่นะครับผมนี่นะ PRATY นะครับปาร์ตี้นะครับจากนั้นเราก็กดตกลงไปตรวจสอบให้ดีนะครับเราก็กดตกลงไปนะครับ นี่นะครับโค้ดสำเร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ตกเอาแล้วครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเขาชื่อเซิร์ฟปาร์ตี้โลพีนะครับผมสำหรับใครนะครับที่เขาหาเซิร์ฟเวอร์เล่นนะครับผมจะมาแนะนำเซิร์ฟเวอร์นี้เลยนะครับก่อนจะไปชมคลิปก็ขอกดละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Nano X2 ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมระดับแรกนะครับที่เราเข้ามานะครับอย่าลืมมารับของขวัญตรงนี้ด้วยนะครับกด N รับไปเลยนะครับ ของขวัญที่เราจะได้นะครับก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมก็เข้ามานะครับพิซซ่าน้ำเปล่ามือถือนะครับนี่เลยตามนี้นะครับมือถือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับโอเคนะครับ แล้วตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นร้านค้านะครับทุกคนก็จะมีพวกอาหารขายอุปกรณ์ทำงานนะครับบัตรประกันอาวุธน้ำมันนะครับสามารถซื้อได้ที่นี่เลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับแล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นกระดาษนะครับเรียกรถนะครับผมเขาจะให้อีป๊อปมาคนละ1คันนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับจะเป็นอีป๊อป1คันนะครับง่ายๆนะครับผมนี่สามารถนำไปทำงานได้นะครับทุกคน นี่นะครับผม ยกล้อ โอเคนะครับใครอยากจะไปทำงานก็สามารถทับ GPS ได้นะครับผมให้ทุกคนทับ GPS ตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมก็จะมีงานอาชีพถูกกฎหมายนะครับเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็น ขุดเหมืองตัดไม้เกี่ยวข้าวขุดสมบัติตกปลาข้าววัวนะครับเก็บไข่ทองคำกระบองเพชรสาหร่ายนะครับผมก็สามารถมาทำได้นะครับผมสำหรับงาน อาชีพนะครับผมฟาร์มง่ายนะครับเซิร์ฟนี้นะครับบอกเลย ฟาร์มง่ายนะครับไม่ยากเลยนะครับผม แล้วผมจะเข้าไปที่วางระเบิดทำไมเนี่ย นะครับฟาร์มง่ายนะครับไม่ยากนะครับสำหรับใครนะครับที่หาเซิร์ฟเวอร์เล่นนะครับนี่เลยเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับบอกเลยระบบดีมากนะครับหน่วยงานหมอนะครับก็ ใครอยากเป็นก็สามารถมาสอบได้นะครับตำรวจช่างก็ได้นะครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูงานอาชีพภายในเซิร์ฟเวอร์นี้กันเลยนะครับสำหรับงานอาชีพนี้นะครับก็จะเป็นงานอาชีพฆ่าวัวนะครับกด N นะครับทุกคน เพื่อเปลี่ยนชุดนะครับจากนั้นเราก็มาหยิบอุปกรณ์ตรงนี้นะครับทุกคนนี่นะครับ จากนั้นเราก็ ไปฆ่าวัวได้เลยนี่นะ นี่โอ้โหเฮ้ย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 เอ้ยเอ้ยไม่ทันพี่หรอกน้อง โอเคนะครับทุกคนเราก็กดแล่เนื้อไปเลยนะครับ ทำง่ายไม่ยากนะครับผม แต่ว่าอย่าให้มันตกใจนะครับทุกคนถ้าวัวตกใจเมื่อไหร่เนี่ย ผู้ชมคิดดูว่าวัวมันจะวิ่งหนีเรานะครับคือวิ่งเร็วมากนะครับแทบไม่ทันเลยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับจุดนี้ก็จะเป็นจุด boxing นะครับก็เราสามารถมาหยิบอาวุธฟรีได้เลยนะครับปากหลามนี่นะครับผม คาตานะนะครับสามารถหยิบได้ที่ปากหลามนะครับ ใครไม่ชอบปากหลามก็คาตานะก็ได้นะครับนี่ นะครับ นี่โอ้โหฟันไปเลยนะครับ นี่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 ไม่รู้จะเล่นด้วยเหรอจะเล่นด้วยเหรอ <laughs> เรียบร้อย โอเคสำหรับจุดนี้นะครับผมก็จะเป็นสถานที่
ผมนะครับเราก็
ฟาร์มซอมบี้นะครับทุกคนเห็นซอมบี้เปล่าจะอยู่ด้านหน้าของเรานะครับ ซัดมันซะหน่อยนะครับผมนี่นะครับโอ้โหไปเก็บ2ไม่ได้แอคนะ มันดึงจุดนี้นะครับก็จะเป็นเช็คอินแก๊งนะครับเราก็กด
สำหรับเอง
N ดูนะครับตรงนี้นะครับว่านะครับแก๊งไหนยังอยู่ไหมแล้วก็แก๊งไหนยังเล่นอยู่หรือเปล่าแก๊งไหนยังอยู่หรือเปล่านะครับสามารถมาเช็คอินแก๊งได้ที่ตรงนี้เลยนะครับผมกด N นะครับ โอเคนะครับเราก็เช็คอินไปเรียบร้อยแล้วนะครับยังมีแก๊งอยู่นะครับทุกคนนี่แล้วก็รอมาเช็คอินใหม่อีกทีนะครับผมนี่สำหรับ